สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้เจอคู่กรณีไหม
เอ่อ โหนกระแสวันนี้
อ่ะ
อีดอกพรุ่งนี้ถ้าพี่หนุ่มกรรชัยพรุ่งนี้ถ้าพี่หนุ่มกรรชัยเข้าแล้วกูนี่กูหาเลยนะพี่เมย์สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเพราะว่าอยากให้ยูจินเจอโมเน่อยากให้โมเน่เจอยูจิน ได้ไหม
ค่ะพี่เมย์ค่ะ
ทำไมพี่เมย์ไม่เอาโมเน่
เอาหลานมาเจอกันไหม
ได้ครับดีครับ
มา
เอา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 
แล้วก็นี่ไงเรามาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้หลานเจอกัน
เอ้ย
อ่า
พี่แบบคือต้องบอกว่าไม่มีของแค่สี่พันเซตคือไม่ไม่ได้มีเยอะเนาะพี่มาเนี่ยพี่อยากมาบ้านแล้วพี่อยากเอาลูกมาเจอกันคือ
ถ้าหมดสี่พันพี่เมย์เอามาไหม
ก็เดี๋ยวเรานัดกันเลยหนูว่า
ทำไมตอนนี้ผมผมรู้สึกเหมือนกำลังแบบว่าผู้ใหญ่สองฝ่ายกำลังมาคุยกันเลย
เออคือตอนนี้ลูกอะอยู่บนรถแล้วมันดึกแล้วนึกออกไหม
พี่เมย์มีมีมีประเด็นกับบูมเหรอ
มีกันหนึ่งวันนี้ได้เจอหน้าแล้วคู่กรณี
ประเด็น
เนอะ
เออ
พี่เมย์อย่างน้อยอ่ะเราก็เป็นคนเรา
มัน มันมันทำอะไรพี่เหรอครับ
เราพี่เมย์อย่างน้อยเราเป็นคนนครศรีธรรมราชเหมือนกันที่ไปโหนกระแสคล้ายๆกันนะ
เออ
อ่า
แล้วตอนนี้คนดู
อ่ะแล้วแกอยู่ชะอวดกับตัวเองอยู่ทุ่งสงใกล้กัน
คนดูเท่าไหร่คะ
ใช่แกควรจะอวดแกแรงตายได้
ไม่ควรจะ
แรงตายได้ไหมสมมติว่า
ใช่
ไม่ได้แม่
สมมติว่า
ไม่แต่ว่าพี่เมย์ต้องเข้าใจนะว่าคนท่ามเจนนี่มากกว่าเจนนั้นอยู่ภายในแต่เจนออกตัวไม่ได้นะ
เออ
อืม
เพราะว่าเจนก็ไม่อยากแสดงตัวด้วย
นี่แสดงเลยเนาะ
แต่แหล่งใต้ได้ใช่ไหม
ทีมไหนทีมไหน
แหล่งใต้ได้ชัดมาก
ทีมไหน
คิดกันเอาเองเจนไม่ไม่ไม่นี่เจนคือได้หมดเจนไม่อยากแสดงตัว
ทีมไหน
ไก่เทื่อ
เลย
ติ่มติ่มไก่เตือนติ่มไก่
นะ
ไก่เทือนไก่
เตือนเออ
ไก่เดือนเออมึงเวลามีน้อยมาพี่เม
เทือน
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับ
ย์ขายอะไร
มามา
ลูกค้ารอตะกร้ามานานมากครับ
ว้าว
ทุกคน
พี่
คนดูกลับมาที่สามแสนหนึ่งหมื่น
คือ
คน
ทุก
คนค่ะ
ดูสามแสนค่ะ
คนคืออยากให้หลานเจอกันจริงๆอ่ะไม่ได้มีของคือมีแค่สี่พันเซตแต่ว่าอยากเอาหลานมาเจอกันแล้วก็เดี๋ยวเขาจะได้เคลียร์คิวให้อะไรให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอมาให้ลูกค้าน้องเจนนี่
เออ เออ เออ
ค่ะแม่จ๋า
คือ คือจริงๆพี่มีแค่พี่ไม่ได้มีเยอะพี่ไม่สามารถทำยอดได้เหมือนแบรนด์อื่นๆแต่ว่าเออเออมาขำๆอะไรเงี้ย
เอ อ
อยากรู้คำคำของแม่
เออจริงๆมัน
หนูอยากตอนนี้หนูอยากให้แม่
มันมีแค่นี้เธอ
มึงลูกค้าพิมพ์ว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งเด้อ
ฮะ
เออ
หนึ่งเด้อ
ขอหนึ่งเด้อขอหนึ่งเด้อ
หนูแม่แม่เชื่อไหมว่าสี่พันแม่ภายในหนึ่งนาที
พี่เมย์โปรอะไรคะโปรอะไร โปรอะไรคะแม่
คือเดี๋ยวพี่วันนี้พี่ให้พี่ขายราคาสามเก้าเก้าเหมือนเดิมแต่พี่ให้หนึ่งแถมหนึ่งกับลูกค้าน้อง
โอ้โ
โอ้ว้าว
เจนนี่ก็
ห
ก็
คือ
มันตอนนี้มันขึ้นสามห้าสี่
โอ้โห
เออแต่พี่จะให้หนึ่งแถมหนึ่งเลย
ให้สองห่อสามห้าสี่สามสิบซองครับ
พี่ให้สอง
ถ้าตะกร้าขึ้นหมดพรุ่งนี้โมเน่มาบ้านเจน
ทั้งหมด
พี่ให้เพราะ
นี่
อ่า
ว่าแบบว่าหลานได้เจอกันหลานมีแค่นี้แล้วหมดแล้วเดือนนี้โมเน่ไม่ต้องทำงานแล้ว
เอ
เออ
ว้า
๊
จำไม่อ๋อ
เดือนนี้โมเน่ไม่ต้องทำงานแล้วเพราะว่าพี่ไม่มีอะไรจะขาย
จิ้มตะกร้า
แต่ก็คิดถึงหนึ่งเด้อแปดตอนนี้แปดเด้อสิบเด้อแล้วนะหนึ่งไม่พูดแล้วนะหนึ่งอะ
จิ้มตะกร้าครับ เดี๋ยว
เราไม่เคยเปิดละโปรนี้เลย
อันอันดับแรกมันเป็นอะไรครับ
มันคือเขาคือกาแฟเขาคือน้ำชง
กาแฟครับกาแฟ
เออมึงไม่ไม่ขายเลยเหรอวะ
กาแฟนี้นะครับ
เออ
กาแฟตัวนี้นะครับนี่กาแฟ แคลเอส Zero นะครับอันนี้คือได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับราคานี้ปกติแก้ขายอยู่ถุงละสามเก้าเก้านะครับแต่วันนี้สองถุงเนี่ยสามเก้าเก้า
อืม อืม
นะครับถ้าหมดวันนี้นะครับโมเน่ได้มาเจอยูจิน
เออ
เออ
แล้วโมเน่ไม่ต้องทำงานอีกเลยทั้งเดือน
โมเน่ไม่ต้องทำงาน
ไม่คือแต่ฉันก็จะช่วยกดเพราะว่าให้โมเน่พักนี่แหละเออ
ช่วยคนหน่อย
เออ หนึ่งห่อหนึ่งเซตนะคะก็จะได้สามสิบซองก็คือสวยก่อนปีใหม่แน่นอนนะ
อ่า ถุงใหญ่เลยนะครับอืม
อืม
คะก็คือหนึ่งห่อเนี้ยจะมีสิบห้าซองใครที่แบบติดน้ำชงอยากได้ตัวกาแฟดีๆอร่อยๆก็ตัวเนี้ยก็คือ
เออ
รู้เรื่อง
อืม
อืม
คือตัวนี้ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ
อืม
ค่ะ
หนึ่งซองให้พลังงานห้าสิบกิโลแคลอรี่สำหรับคนที่แบบ
ชงกับน้ำอะไรดีที่สุดคะคุณพ่อ
เขาเรียกว่าอะไร
ชงกับน้ำอุ่นหรือน้ำ
โอเค
อ่าโชว์น้ำร้อนจะ
ร้อน
ขอน้ำอุ่นหน่อยจ้า
หอมมากเลยอ่าอันนี้
ใช่ คือพี่มีแค่นี้แหละ
ได้จ้ะแม่มันจะไม่ได้เราไม่ได้พูดอะไรหรอก
อืม
เออ
หมดแล้วแหละ
ลูกค้าเอาไปเลยก็คือได้หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยตัว
โปรซัม
นะคะ
ก็คือจะไม่เจอเคยเจอราคานี้ที่ช่องพี่แน่นอน
ไม่แล้วพรุ่งนี้พาโมเน่มาพี่เมย์จะขายอะไร
อืม
ไม่พี่ไม่ได้ขายแล้วพี่ก็เช็คแล้วว่าพี่ไม่มีอะไรจะขายแล้ว
ก็คือพามาเฉย
มาเจอกันเฉยๆ
แล้วพรุ่งนี้พี่เมย์พี่พี่เมย์ก็ว่างก็พี่เมย์ก็มาช่วยเราขายของได้
ทั้งเดือนเนี่ยพี่ว่างแล้ว ใช่
นี่เป็นไง
เดี๋ยวเอาหลานมาเจอกัน
ๆโอ้โ
เอ
เออ
ห
ดูจินลูกๆของเราจะได้มีเพื่อนเล่นแล้วก็เราจะได้มีเพื่อนขายของ
จะ เออพรุ่งนี้นะมาเลยปะ
<laughs> นะครับ
มาสิแม่มา
เอออ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้หลานมาเจอกันพรุ่งนี้หลานมาเจอกัน
เชื่อกดตะกร้านะครับทุกคน
อืม
คนละหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
แค่สี่พันออเดอร์ครับแค่สี่พันออเดอร์ตอนนี้อยู่กันสามแสนคนนะครับ
ตอน ตอนนี้หนึ่งพันออเดอร์หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับ
อ่าสี่พันสี่พันมาเร็วเลิศอ่ะ
ขออ้อยหมดเคลียร์ไปเลยเอาให้แบบว่าโมเน่ไม่ต้องทำงานแล้วเดือนนี้
อืม
ชอบ ยูจินก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าพี่เมย์ดู
อ๋อคือตอนกดแต่มันจะขึ้นของแถมนะลูก
อ๋อ
อ๋อคือตอนเนี่ย
เห็นไหม
ตอนกดมันจะขึ้นหนึ่งแถมหนึ่งทุกคน
เอามา
อ่ามันจะขึ้นของแถมให้ทุกออเดอร์นะครับ
ถ้าสมมติออเดอร์ไหนไม่ขึ้นของแถมแปลว่าหมดโอเคปะ
อุ่นได้ไหม
อืม
ถ้าสมมติว่าของแถมตัวออเดอร์ไหนไม่ขึ้นของแถม
ไม่มันจะขึ้นอยู่แล้ว
เออถ้าก็คือมันจะคือถ้าไม่ใครไม่ขึ้นคือหมดไงเออ
<laughs> มันจะขึ้น อ่าใช่
ค่ะ
อืม
ไม่แล้วโมอิจฉาโมเน่ที่ได้พักนะ
ใช่ทั้งเดือน
ถ้าถามว่ายูจินได้พักไหมมึงหันไปดูสินค้าในบ้าน
ไม่มีที่นั่งเลยเธอบ้านเขาแต่เดี๋ยวโมเน่จะได้พักแล้วเพราะว่าหมดนะคะวันนี้ก็คือได้แค่นี้จริงๆ
เอ็นดูยูจินนะ อืม
ใครซื้อไปก็คือเดี๋ยวสวยก่อนปีใหม่แน่นอนตัวนี้ถ้าใครเคยขายใครเคย
อืม
ค่ะ
นั่งดูโมเน่ขายจะไม่เคยเห็นราคานี้
อืม
วันนี้คือได้หนึ่งแถมหนึ่งเออ
อืม เลิศ
แรงตายแรงตายเลยแรงตายเลย
แรง
แรง
เออ
ตายแม่แรงตายเลยแม่
ตาย ลองอ่ะโซโล่ก่อน
เออ
เฮ้ยพี่เมย์หนุ่ยแรงไม่ได้หนุ่ยได้กรุงเทพต้นจะมาหนุ่ยแรง
เวลาอีแรงตายคือต้องมีคนแรงกันตัวนี้คือ
ใจใจ
เอ
ใครใครอยากลองกาแฟใครอยากลองน้ำชงที่กินเราเอ็นพ่นอยากช่วยก่อนปีใหม่คือตัวเนียนมีค่ายมานานแล้วค่ายมาเจ็ดปีแล้ว
อ
อืม
คือไม่ใจจิ้นขาไม่คือถ้าถ้าได้ลองคือเอ็นพ่นแน่แล้วก็เออร้อยแน่นเออ
เออ เอออาเจนนี่อา
อ่
เราขายมาอยู่
อาเจ
า
แล้ว
อ๋อเจน
มาพ่อจ๋าชงกับบุมเลยค่ะ
เขาบอกว่าเจนนี่ชวนคุยอ่ะพี่เมย์เคลียร์แล้วไหมถึงกันแล้วเคลียร์แล้วไหม
เออ
ค่ะ
ฮะ
เคลียร์แล้วไหม
พอชวนคุย
ก็ก็เคลียร์
ขอโทษขอโทษ
ว่าจะต๊อกกันจะ
แล้ว
เออได้แล้วแหละ
ต๊อก ว่าจะต๊อกอะเคลียร์แล้วยังอุ้ยสต็อก
เออ อ๋อโอเคโอเค
เคลียร์เคลียร์แล้วก็เดี๋ยวรอรอติดตาม
สินค้าใครจะไปอยากรู้เรื่องแบบ
นี่ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
นั้น
นี่นะ
ใครจะไปอยากรู้เรื่องอะไรแบบนั้น
ขนลุกขนพอง
ไปไขตาล็อกแรกบ้างนะ
เออพี่เมย์เวลาเล่นเวลาแบบอยู่เฉยๆแบบเล่นกลางครับคือเล่เดียวเลยว่าเป็นคนใต้นะ
แป๊บนึงค่ะ เอา
เออ
อยู่บนลูกครึ่งอ่ะ
เอากันไกล
ใช่ก็คือหรอ
ครับ
หรอ
พอเล่นใต้ออกมาคือรู้เลยว่าคนใต้เท่ๆสำเนียงคือ
ขนตายขนค้อนขนค้อน
สำเนียงก่อนเลยอ่ะ
คือแต่ว่าถ้าอยู่บ้านนะเร่งเร่งตายแต่ว่าถ้าบอกออกมาจากนอกเดี๋ยวเร่งตายคำกลางคำในเร่งไม่ค่อยได้งงๆเดี๋ยวถ้าเอออยู่บ้านแล้วคือเร่งเร่งตายกัน
ฮะ อ่ามันต้องมันต้องคนเดียวก็คุ้นชินนะพี่นะ
ว้า ว
ค่ะมันมัน
มันปกติ
หอมไหมครับ
นี่
เราเล่นกลางเอาใครเราก็เล่นกลาง
หอมไหมหอมไหมเจนมึงอยู่หน้ากล้องหอมไหม
กินไหม
ได้กลิ่นไหมครับ
ได้กลิ่นถึงนู่นไหม
หอมหอมหอม
นี่คือขายมา
หอมหอมหอม
กาแฟกาแฟ
แบบ
หอมหอม
หอมหน่อย
ขายมาแบบว่า
มึงหอมด้วย
เยอะมากๆทุกคนใครได้ลองไปลูกค้าน้องเจหรือว่าช่องนี้ถ้าสมมติว่าได้ลองจะชอบจะต้องกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็ราคานี้วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งทุกคน
หอมครับ
หอมไหม
ช่วยกันจิ้มนะครับทุกคนช่วยกันจิ้ม
ใช่ค่ะช่วยกันจิ้มนะคะเพราะว่าเราห้าคนกินกันทุกวัน
ให้น้องโมนี่
แม่เชื่อบูมค่ะ แม่เชื่อบูมแม่เชื่อบูม
อ่ะแล้วเรากินพร้อมกันด้วยนะเราสามารถพูดได้เลยว่าเรากินเวลาไหนหนึ่งสองสาม
ตี
เย็น
ตอนบ่าย
ห้า
อีเวน
ก็กินก่อนอาหารมื้อแรกของวันทุกคน
ใช่อาหารมื้อ
นั่นแหละ
ตัวนี้กินก่อนมื้อ
แรกอ่ะ
ใช่
เนี่ยแม่หนูไหม
แรก
เออ
หนูบอกว่าเจนมึงกินผิดวิธี
แล้วลองอ่านรีวิวในตะกร้าดูคือตัวนี้ไม่ใช่สินค้าใหม่หมายถึงว่าเป็นสินค้าที่มีรีวิวอยู่แล้วแล้วก็เป็นสินค้าที่ลูกค้าเห็นแบบยืนยันอยู่แล้วว่ามีผลลัพธ์ยังไงก็
อืม ค่ะ อื
ถ้าใครได้ลองไปรับโปรนี้ไปทานก็ตกตกซองเท่าไหร่เอง
ม
เสีย
พ่อ
อืมแม่
สายชาติ
เออเดี๋ยวคิดแป๊บนึงประมาณสิบสิบบาทนิดๆ
เสียสายชาติ
โอ้โ
เออตก
อ่าซองละ
ห
ซองละสิบ
สิบบาท
โอ้
บาทก็แล้ว
จะหมดแล้ว
สิบกว่าบาทแล้วเต็งไม่เถียบปะ
ก็ตก ตกซองเออตกซองละสิบบาทตกห่อละสองร้อยบาทเท่านั้นซึ่งเรา
มันจะไม่หมดได้ไง
โอ
จ้ะ
ไม่เคยทำป้กติถูกสุดๆที่เราขายมาทั้งปีที่โมเน่ขายมาทั้งปีก็จะอยู่ซองละสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบสองบาท TikTok เคยลดให้แต่วันเนี้ยคือถูกเหลือร้อยกว่าบาทต่อซอง
อืม วาย
พี่เมย์ตอนนี้ออกไปสองพันบ้านค่ะ
โอ้
เอาให้หมดเร็ว
สองพันบ้านก็แสนแล้วนะพอไหมเรา
น้องเจนนี่ไม่วันนี้มันมันมาเร็วมาก
อะ
ขึ้นเหลือหนึ่งห่ออะไรเงี้ยหนึ่งแถมหนึ่งนะบอก
หนึ่งแถมหนึ่ง ถูกปะ
ให้หนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งทุกคนวันนี้มันจะคือกดแค่หนึ่งห่อก็จะได้หนึ่งแถมหนึ่งกดแค่หนึ่งห่อพอเพราะพี่มีของน้อย
เร็วๆอีกสองพันบ้านเจอโมเน่สองพันบ้านเจอโมเน่มึง
สองพันบ้านเจอโบเน่ค่ะสี่ไม่ใช่หรอ
ไม่ก็หมดไปแล้วสอง
อืมน่ะเห็นไหม
ใช่อีกสองพันอีกสองพัน
ใช่เนี่ยหนูนะคุยกับมันมันไม่รู้เรื่องเลยแม่หนูก็บอกอยู่หนูบอกว่าเหลือสองมันก็เถียงหนูเหลือสี่
ไม่คือวันเนี้ยพี่อะไม่ได้เตรียมตัวเพราะพี่อยู่กับน้องครีมแล้วเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยมามาเลยพี่ก็มีแค่ตัวนี้จริงๆก็เลยจัดอันนี้ให้อาจจะแบบว่าไม่
ค่ะ
เออ
พร้อมแต่ว่าก็นะอยากจะเข้าร่วมด้วย
แม่บอกว่าอยากหนูชอบคำว่าแม่อยากเข้าร่วมด้วยนะคะ
เออ
อยากจะเข้าร่วมด้วยหนู
ตอนนี้
ไม่คือตอนเนี้ย
อยากเกิดขึ้นไวมาก
การมาไลฟ์ของพวกเราอ่ะจริงๆอ่ะมันต้องมาไลฟ์เพื่อเอาสินค้ามาแล้วเอาไปต่อยอดมันจะต่อยอดอะไรหมดกันทุกแบรนด์เลยอ่ะหมดแบบว่า
เออ ไม่คือเหมือนได้เข้า
เรา
โรงงง
ร่วมพี่ก็
จะไง
โรงงาน
รู้สึกโอเคแล้วอะกับเทศกาลเจนนี่ไงเทศกาล
เราเทศกาล วันงานเทศกาลอะไร
เทศกาลเจนนี่เทศกาลแบบ
วันงานเทศกาล
ทุกคน
การผ่านมา
ละผ่านมา
หมด
มึงกูชอบคำพูดพี่เมย์เทศกาลเจนนี่
จริงแล้วพี่แบบอยู่เงียบพี่ก็ไม่รู้ทำไงพี่ก็โทรเช็คโรงงานแล้วม้วนพี่ก็หมดฟอยล์พี่ก็หมดคือพี่ขายได้แค่นี้
คือรู้เลยว่าแกคนตายคนอื่นก็บอกว่าปรากฏการณ์เจนนี่ของพี่เมย์คือเทศกาลเจนนี่ กูนึกว่ากูเป็นตรงกลาง
หน้ามึงหน้านี่นะหน้าเหมือนนี่นะหน้าเหมือนงานวัดนะแม่
อืม
อืม
ใช่ไหมล่ะ โอ๊ย
แหมอีงานเดินพรมแดงอืมอีงานนิวยอร์ก
ใครกดแล้วใครกดแล้วกดไปเลยหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อเดี๋ยว
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้
เออ
อีกสิบห้าวันแล้วเนาะ
อเด้อ
ตอนนี้ยอดขายพี่เมย์หนึ่งล้านบาทแล้ว
โมเน่ก็เที่ยวฉ่ำเลย
เย้
ค่ะ
ฉ่ำ
อย่าอ่อยค่ะห้าม
ไม่นะ
drop energy สูงสูงบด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 ค่ะกาแฟกาแฟโมเน่ค่ะกาแฟโมเน่นะคะ
คนที่อยู่ในบ้านเจนนี่ถ้าไม่กดหัวใจใน
ไม่คือพี่อะ
TikTok อ่ะคือโกรธนะนี่ดูตัวอย่าง
โมเน่ก็ขาย
อะไรแม่
เป็นเป็นหมื่นสองหมื่นบ้านแล้ว
เป็นหมื่น
โอเค
คือน้องพี่ก็เลยแบบเอออ่ะ
แต่วันนี้เอาตรงๆนะ
เก็บตกเก็บตก
ใครที่เป็นลูกค้าเก่าแม่กำหมัดละแต่จะดีใจที่ได้ในราคานี้เลยเรา
เออ แต่ถูกกว่าที่โมเน่นั่งขายอีกนะ
เออ
จุดสิบเนี่ยโมเน่ก็ทำตะกร้าแตกมากกับกาแฟแต่อันเนี้ยคือมันถูกกว่าที่ชีนั่งขายสองร้อยยี่สิบ
อืม
สองร้อยสิบสองวันนี้ตกร้อยกว่าบาทต่อห่อ
อ่า
คือถูกมากถูกมาก
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะหนึ่งแถม
ใช
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
หนึ่ ง
่
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะได้ในราคาสามร้อยพ่อให้เท่าไหร่นะสามร้อยสี่สิบเท่าไหร่
มันตกสามร้อย
สามร้อย
มันสามเก้าเก้าครับ
สามเก้า
สามก็
แต่ได้สองห่อ
เก้า
เอ
โอ้โ
ตกห่อ
อ
ห
ละสองร้อยอ่ะร้อยเก้าเก้า
โอ้โห ทุกคนจำไม่มีอะไรกู
ซื้อ มึงไม่เราไม่ต้องซื้อเพื่อกาแฟหรอกมึงซื้อเพื่อโมเน่
อันนี้จะครบแล้วจะครบแล้วครับ
ไม่
ไม่เร็ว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 ไม่ปกติอ่ะทุกคนก็มา
สี่พันบ้านเร็วๆ
อ่ะ
ซื้อเพราะโมเน่อยู่แล้ว
พี่เมย์หนูจับเวลาหนึ่งนาทีนะ ถ้าไม่หมดก็พรุ่งนี้โมเน่ไม่เป็นไรนะพี่
โอ้ยหมดหมดหมด
ไม่ได้สิกูเนี่ยอยากเจอ
เอาถ้าถ้าไม่ถึงนะครับก็คือพรุ่งนี้โมเน่ก็ให้น้องพักผ่อนไม่ต้อง
พรุ่งนี้โมเน่ต้อง
มาทำงาน
โมเน่ต้องขายของที่เหลืออีกเดือน
ครับตั้งแต่นะครับก็อดเจอนะครับแค่นั้นเอง
อ่ะขอพลังทีมไก่เถื่อนหน่อยค่ะ ขอพลังไก่เถื่อนหน่อยจ้า
ขอคนละหนึ่งเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ยูจิน
ขอคนละหนึ่งเด้อ
มึงขอพลังอะไรนะ
ยูจินเอ็กโมเน่
ไก่เถื่อน
ไก่เถื่อนเอาเขา
โอ้ย
รู้จักไหมไก่ไก่เถื่อนคืออะไร
ชื่อเพลงไก่เถื่อนไม่ใช่เหรอ
พิมพ์ทองม้วนพิมพ์
ใช่
ไม่รู้แปลว่าอะไรอะแม่ไก่เถื่อนแปลว่าอะไรอะ
ทองม้วนพิมพ์ทองม้วน
เพลง
น้องเขาชอบ
ไก่เถื่อนเอ้ยอะไรนะอีเจนร้องหน่อย
ไก่เถื่อนคือไก่ไม่มีบัตรประชาชนอ่ะ
เออ
แล้วไก่บ้านใครมีบัตรประชาชนอ่ะ
กูว่าเริ่มง่วงแล้วแหละของยู
ไก่
ไก่ใครมีไก่บ้านใครมีบัตรประชาชนอ่ะ
อ่ะ
ตามไม่ทันแล้ว
ไก่เถื่อนมึงร้องยังไง
พี่เมย์คลอดเดือนไหนคะ
คลอดต้นปีค่ะปีใหม่มกราเลยวันปีใหม่ปีใหม่เลย
อ่ามกราเล ย
พี่เมย์ที่บ้านมีงานอะไรก็เชิญด้วยนะ
พี่คริสต์มาสเดี๋ยวเราเชิญคริสต์มาสน้องครีมน้องคริสต์มาสเดี๋ยวหนึ่งวัน
เออ
อืมคริสต์มาสนะคะได้เลยโมเม
พวกเราพวกเรา อ่ะ
อุ๊ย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 ยอดเด้งยอดเด้ง
นะคะอ่ะ ตอนแม่
ต้องรอบนี้แม่ต้องจ่ายโมเน่กี่บาทเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เออ
จ่ายเจนนี่กี่บาท
เอาพี่เมย์ยังไม่รู้เลยเหรอ
แม่ไม่รู้เรื่อง แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้วันนี้ถูกดึงตัวมาบิน
พันออเดอร์ห้าหมื่นเองพี่
เอาได้เลิศ
ใช่
ใครบอกนี่ปกติเราคิดพันพันออเดอร์ห้าล้านนะครับสับสับให้เมย์ผมคิดห้าหมื่น
ได้ โอ้
คือไหนๆก็ถือว่าเป็นคนใต้ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับคนข้างบ้านเจนนี่เราก็คิดแค่ห้าหมื่นเฉย
อ่า
คุ้มมากวันนี้ลูกค้าก็ได้ราคาคุ้มพี่ก็เหมือนของหมดเฉยๆแล้วพี่ว่างเดือนเนี้ย
ๆ ดีครับพี่
หนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคน
ทุกคนจ๋า
หนึ่งสามเก้าเก้าหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยสามเก้าเก้าหนึ่งแถมหนึ่งตัวห่อละสองร้อยบาท แล้วก็ห่อหนึ่งมีสิบห้าซองใครตุ๊บๆมาอยากจะสวยก่อนปีใหม่ใครแน่นๆเบอร์เบอร์
พี่เมย์เหลือพันบ้านอ่ะ ลงให้สักห้าสิบบาทไม่ได้หรอ
ลงได้แต่ต้องไปเซ็ตอะ
เซ็ตนานไหมพี่แซค
ก็หนึ่งนาทีใช่ไหม
รอได้
เจน เจนเอาอย่างนี้เลยเหรอ เจน มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอเจน
ใช่กูเอาอย่างนี้
มึงทำแบบนี้เลยเหรอเจน
มึง
แม้แต่โมเน่มึงก็ไม่เว้นหลานไว้เลยเหรอเจน
เพราะคนบ้านเดียวกันเขาคุยกันรู้เรื่อง
ใช่ มึงเป็นใครอ่ะ
โอเค กูเป็นคนเป็นใคร
ลดลดลดต่อ
พี่แจ็คอย่าทำผิดทำถูกเป็นร้อยเดียวนะครับ
แหมไม่มีใครทำเหมือนคุณหรอกแป้งเก้าสิบบาท
มือด้วยเขาลิงก์อยู่
พี่อย่าว่าแต่คนอื่นผมเมื่อกี้จะลดให้แค่ลดได้สองร้อย
แป้งมันขึ้นเก้าสิบบาท แม่ถังกูดัง
ไม่เออแต่อันนี้โพดไม่
ไม่มีกำไรเลย
ยิวกับเจนมันก็ลดเวอร์
เวรกรรมที่ที่ไปบีบคอคนอื่น
ไม่มันทำโปรถึงมันไปชนคูปองไงนึกออกปะ
ลดสองเด้งสามเด้ง
คือลดไปอีกห้าสิบบาท
แค่ละวันนั่ง
แล้วเขาจะได้กี่ซอง
นั่งได้ไงวะเป็นยี่สิบชั่วโมง
ได้สองห่อเหมือนกัน
ได้สองห่อค่ะ
เป็นสามร้อยสี่สิบเก้านะครับ
เป็นสามร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ โอ้โห เจนมึงทำสะใจมากมึงขอตรงนี้เลย
เจนเอาเงินไปไว้ไหนลูก
โอ้ยพี่เมย์หนูก็
เจนงงอ่ะ
พี่เมย์ก็
เหมือนพี่นั่นแหละให้ลูกครับพอเรามีลูกแล้วก็ทำงานมากขึ้นเพื่อลูก
เนาะ พี่เมย์คนในท้องตั้งชื่อหรือยังคะ
ตั้งแล้ว
แต่ยังไม่บอก
รอก่อนใช่ไหม
โอเค
รอก่อน
อ่ะหนูทายเลยนะเทสพี่เมย์น่าจะชื่อ
สามสี่เก้าแล้วนะ
สามสี่เก้ามาแล้วค่ะ
อ่ะมึงนี่พูดเลยนะว่าเทสพี่เมย์น้องในพุงน่าจะชื่อ เนนทุยไหมเนนทุยไหม
อะไรนะ
ที่เที่ยวต่างประเทศน่าจะ
ผู้ชายใช่ไหมน้องเนนทุย
เนทุย
น้องเขี้ยวเนี่ยเนี่ย
น้องเขี้ยว
เขี้ยวน้องแดง
เดี๋ยวรอรออีกสาม
เนี่ยสำเนียงสุหลาดสำเนียงสุหลาดหนองแดง
มาไหมมาไหมล้นเหลือกี่บาท
มาแล้วค่ะราคาขึ้นแล้ว
มาละมาละ
พันบ้านสุดท้ายอะราคา
หนึ่งพันบาทสุดท้ายราคานี้ค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะแม่
โมเน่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 
โมเน่
ไม่มาแล้วเลยแล้วพรุ่งนี้หนูมีอะไรกันอีกเหรอ
พี่หนูพี่
ผมว่าไลฟ์จนหมดนู่นครับ
พี่หนูว่าเดือนนี้ทั้งเดือน เพราะว่าแบรนด์ตอนนี้เป็นหมื่นเลย
แบ่งมาก็ได้นะครับ
ได้นะ
ก็ตอนนี้พี่พี่เมย์มาเองเขาแบบว่าเตรียมไปเข้าห้องน้ำเลยแบบตกใจว่าเอ้าพี่เมย์นั่งอยู่หน้าบันได
แล้วน้องครีมบอกว่ามาเลย แล้วพี่ก็ไม่มีของพี่ก็มีแต่กาแฟอยู่ที่นี่ที่บ้านพี่ก็คือแค่นี้ก็อยากเข้าร่วมด้วยเขาเห็นเข้าที่ไหนก็เทศกาลเจนนี่กันหมด
มึงกูเป็นติดรายการเจนนี่
พี่เฟิร์นไงพี่เฟิร์น
พี่เมย์คะยอดขายทั้งหมดหนึ่งล้านหกแสนบาทนะคะ พี่เมย์พี่เมย์ต้องจ่าย พี่เมย์ต้องจ่ายสี่พันบ้านสองแสนแต่ว่าเจนคิดแสนเดียวอีกแสนให้โมเน่นะคะ
ให้หลานมาพรุ่งนี้
โอ้ยฟังมากแล้วหนูจะมีเวลาแล้วพรุ่งนี้เราจะเจอกันได้ใช่ไหม
ได้ครับพี่
ได้ได้ได้ไม่ได้เจอกันอย่างเงี้ยแม่มันก็ต้องเจอ
อาจจะสภาพนี้ครับ
ผัดกันไป
ไม่ก็
ผัดกันไปเจอหลานอย่างเงี้ยผัดกันตา
อ่าได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเคลียร์คิว
ขอบคุณค่ะ
แม่จ๋าขอบคุณนะ
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้หนูเจอ
ก็ทุกคนไม่มีโมเน่เป็นของตัวเองจะมาให้ลดไม่ได้จ้ะ
ต้องมีโมเดลของตัวเอง
เจ๊คุณท้องสามเดือน
ขอบคุณนะครับมาเจนจ๋าอันนี้เป็นตัวที่กูรอคอย เป็นตัวที่บอกเลยว่าทำความสะอาด
มึงฟังกูนะ มึงรอทุกตัว
กูรอทุกตัว